สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็น ชั่วโมงเรียนชั่วโมงสอนทำอาหารอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่วันนี้ก็ยุ่งๆหน่อยนึงเพราะช่วงเช้านี่ต้องไป ทำคือไปประชุมที่ทำงานที่ Immigrant Office ก็คือที่ทำงานสำหรับหน่วยให้ความช่วยเหลือสำหรับพี่น้องชาวต่างชาติ พอหลังจากนั้นเสร็จก็วุ่นๆเหลือเกิน เพราะว่าวันนี้นี่เป็นวันที่เราเลี้ยงส่ง เพื่อนเพื่อนที่ทำงานเขาเลี้ยงส่ง เพราะว่าตัวเองนี่ได้ลาออกจากสถานที่ตรงนั้นมาแล้ว แต่ทีนี้ก็ยังยังยังเหลือเวลาทำงาน คือเราชั่วโมงทำงานอยู่นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันเพราะปกติของเราที่ทำงานให้กับ หลวงนี่เราจะมีประชุมทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเป็นคิว ช่วงเช้ามีการประชุมกันหลังจากนั้นเสร็จก็มีการสังสรรค์กันดื่มกาแฟกาแฟแล้วก็เค้กกันที่เป็นเจ้านายสั่งเค้กมาให้เป็นเค้กวันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะก็อร่อยดีนะคะ หลังจากนั้นก็รีบรีบเหลือเกินรีบเพื่อจะจะไปซื้อของเพื่อที่จะมาเตรียมของไว้สำหรับทำสอนทำอาหารนะคะ วันนี้อาหารของเราก็จะเป็นอาหารไทยนะคะ ธีมของเราวันนี้ก็คืออาหารไทยจาก <coughs> ทุกภาคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาสิ่งใดที่ที่ว่ามันง่ายๆ แล้วก็สิ่งใดที่ว่าเป็นเป็นที่นิยมกันนะคะ อาหารมีสามอย่างนะคะ วันนี้ก็คือจะมีผัดผัดกะเพราไก่นะคะ เป็นเมนูแรก เมนูที่สองก็คือจะเป็นแกงโฮะของทางเหนือทางเหนือนะคะ แล้วก็จะมีจากภาคภาคใต้ก็จะเป็นแกง แกงมัสมั่นเนื้อค่ะ เพราะวันนี้ก็ เพราะช่วงนี้กำลังฮิตกันว่ามัสมั่นเนื้อของเรานี่เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อ วันนี้ก็จะเอาจะหยิบเอาตัวนี้มาเป็นเป็น คือมาสอนและอธิบายให้ให้ให้ผู้ที่เข้าเรียนได้ฟังนะคะ แล้วก็ขั้นตอนของเราก็คือง่ายๆค่ะ พอทุกๆครั้งทุกคนมาเสร็จก็จะมีการลงทะเบียนนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จก็จะมีการ สาธิต คือ ส่วนประกอบที่เรามีนะคะว่าใช้ยังไงแล้วก็แต่ละเมนูเรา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 ดูไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเราอธิบายคือเรามีเมนูให้มีรายละเอียดให้กับให้คนที่มาเรียนอย่างนี้ ส่วนครูก็จะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมช่วงนี้เราก็จะใส่เข้าไปเพื่อที่จะอธิบายให้พวกเขาได้เข้าใจมากขึ้น แต่ยังไงเสียพอถึงเวลาลงทำลงมือทำงานจริงๆ ก็จะมาถามอยู่เรื่อยๆเนี่ยค่ะอันนี้ฉันจำไม่ได้ว่าอันนี้คือยังไง อันนี้คือฉันจำไม่ได้อันนี้คือยังไงก็ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะทุกคนต่างก็คือจิตใจแล้วก็ทั้งทั้งอยากจะทำตรงนี้ด้วยแต่คนเรามันก็ลืมกันได้นะคะเสร็จแล้วครูก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเดินวนเพื่อที่จะจะให้คำแนะนำนะคะ อะไรช่วยได้เราก็เราก็ทำไป แล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็เต็มเหมือนเดิม แล้วก็ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้สอนเพราะว่าเรามีที่เคยอธิบายให้ฟังคราวที่แล้วว่าเราทางโรงเรียนมีการหยุดพักช่วงหน้าใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนหยุดเราก็หยุดไปด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาดูซิว่าสักครู่เจ้าหน้าคือผู้ที่จะเข้าเรียนก็กำลังเดินทางมาเดี๋ยวสักครู่ก็คงมาถึงค่ะ และยังไงก็จะขออนุญาตคนที่เข้ามาเรียนก่อนนะคะ เพื่อที่จะจะทำถ่ายทำนะคะ ถ่ายทำเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็จะจะจะเอารูปภาพนี้มามามาให้ดูนะคะ คือเอาเอาบรรยากาศในการในการ การเรียนการสอนของเรามาให้ดู ตอนนี้ก็จะอธิบายให้จะให้พาดูไออุปกรณ์ที่คือส่วนประกอบที่เราใช้ เมนูแรกก็จะเป็นไก่ ผัดกะเพรา เราใช้ไก่เป็นไก่เป็นคือไก่สันสันในนะคะ แล้วก็จะมีกะเพราวันนี้ได้กะเพราดีๆมาเลยค่ะ เป็นกะเพราบ้านนะคะกะเพรากะเพราสีม่วง เป็นกะเพราที่เป็นตัวเองที่ชอบมากๆ พอดีได้มาโดยบังเอิญนะคะ แล้วมีพริกนะคะ มีหอมอ่าเป็นโทษทีค่ะมีกระเทียม แล้วก็มีหอมหอมแดงนะคะ ส่วนส่วนเครื่องปรุงก็อยู่อีกมุมนึง ส่วนเมนูที่สองแกงโฮกก็จะเป็นลักษณะว่ามีอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ มีมะเขือพวง มี ถั่วผักถั่วฝักยาวนะคะ มีหน่อไม้สไลด์ แล้วก็อันนี้ที่จะมาทำเป็นพริกแกงค่ะ ก็คือเป็นกะปินะคะ กะปินี่เป็นอะไรต่างคนมาต่างก็บอกหุยแต่พอเวลาทำเสร็จแล้วทุกคนก็ชอบกันนะคะก็คือบอกว่าให้พวกเธอทนกันหน่อยนึง เพราะว่ามันใช้ไม่เยอะใช้แค่หนึ่งช้อนชาเองนะคะ เมนูถัดไปก็จะเป็นแกงแกงกาแจง แกง มัสมั่นเนื้อนะคะ ก็คือ มีพริกสำเร็จมาให้นะคะ แล้วก็มีพวกของอุปกรณ์ต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้ แล้วก็พวกนั้นก็จะเป็นซอส เป็นน้ำปลานะคะ มีเอ่อเอ่อ น้ำมันเอ่อหอย แล้วก็ซีอิ๊วอะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วยังไงสักครู่พอพอพอเข้ามาเสร็จแล้วก็เราก็จะมานั่งอธิบายให้เขาฟังอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะลงงานกันลงมือทำงานกันนะคะ และยังไงจะเอารูปบรรยากาศมาให้ชมค่ะ ค่ะวันนี้ก็การเรียนก็จบไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็มีการ เจอกับคนที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่เคยสั่งอาหารไปจัดคือสั่งให้ไปจัดงานที่บ้านของเขาเพื่อลูกสาวเขาลูกสาวเขาตอนนั้นจบ การศึกษานะคะ ตัวเรานี่ก็ได้ทำอาหารไปไปจัดที่บ้าน ก็แต่พอดีจำเขาไม่ได้หรอกค่ะเขาก็ทักว่าเธอจำฉันได้ไหมแล้วก็ <laughs> มานั่งนึกดูเออ เราก็คงแบบว่านานๆเข้าเราก็จำไม่ได้นะคะแต่ทีนี้งานทุกอย่างก็ไปได้เคยสำเร็จด้วยดีนะคะ แล้วยังไงก็คราวหน้าจะเอาคลิปกัน สอนทำอาหารอย่างอื่นอย่างอื่นมาให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้าชม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ